สวัสดีครับ วันนี้ผมมารีวิว ของนะครับที่สั่งมาจาก ลาซาด้า ผมได้สั่งปัตตาเลี่ยนไปในราคามูลค่า 105 บาท เรามาดูกันว่า สินค้าตามได้ที่ตรงไหมครับ ครับ นี่ตรงตามปกนะครับ ปัตตาเลี่ยน ราคา100 กว่าบาท 105 บาท เราไปดูข้างในกัน ว้าว
ว้าว
อ้าว ลองหวีให้ อ๋อ นี่ลองหวีให้มาอยู่ นี่ครับ ลองหวี นี่คือปัตตาเลี่ยนในราคามูลค่า 105 บาท ครับ มีฐานไหม อ้าว มีฐานให้อีก หนึ่งก้อน แล้วก็มี น้ำมันจักร หนึ่งขวด ลองหวี ลองหวีก็ได้นะครับ เบอร์ 3 ลองหวีเบอร์ 6ใช่ป่ะ
มาจริง
ครับ สายไฟ 1โอเค ครบนะครับ ครบ ครับ แค่นี้ครับ